สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมนี่ครับ งานติดตั้งครับในรถ Alphard Velfire ครับคันนี้ครับซึ่งคันนี้ครับติดทั้งระบบนะฮะจอ Alpine ตรงรุ่นครับรวมถึง ตัวที่น่าสนใจครับคือกล้อง 360 แบบตรงรุ่นครับเดี๋ยวมาดูครับว่ามันติดกันยังไงบ้างนะครับ นี่ครับมาดูที่กล้องหน้าครับกล้องหน้าเขาจะมีเบ้าพอดีของ ตัวนี้เลยครับเดี๋ยวผม ใช้แสงนิดนึงครับนี่ครับ โอเคโฟกัสติดยากครับ นี่ครับจะเป็นเบ้าตรงรุ่นเลยครับที่กล้องด้านหน้าครับ นะครับแล้วมาดูด้านข้างครับ นี่ครับเขาจะเป็นกาบชิ้นนี้มาประกบเลยครับเป็นตรงรุ่นด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วก็ด้านหลังครับ นี่ครับ ทุกอย่างจะเข้าเบ้าพอดีเป๊ะเลยครับ set up มาเรียบร้อยจากโรงงานเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูในรถกันครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคแล้วก่อนไปดูด้านหลังครับผมให้ดูตัวนี้ด้วยครับงานติดตั้งตรงนี้ครับเดี๋ยวขยายแสงนิดหนึ่งครับ นี่ครับคันนี้ก็ได้ติดตั้งในรูปแบบของการตีตู้นะครับ ซึ่งเราทำแผงขึ้นมาใหม่ให้เลยนะครับ ให้เข้ารูปเรียบร้อยครับผมเปิดให้ดูครับ นะครับตัวนี้ ที่ทำเป็นร่องๆก็คือเป็นช่องระบายเบสครับ คันนี้เนี่ยใช้ Groundzero Full System นะครับ นี่ครับเราตีตู้ซับ10 นิ้วเลยครับเพราะว่าตอบโจทย์ทางด้านความลึกให้กับลูกค้าเลยทั้งเบสความลึกแล้วก็ความหนักแน่นนะครับ รวมถึงนี่ครับใช้ Power Amp Groundzero รุ่นใหม่เลยครับ รุ่นนี้ครับเป็นรุ่น Mini 4 Mini 1 ครับ ขนาดเล็กครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ตอนนี้ของเยอรมันครับที่เป็นนิยมกันมากเพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับที่ในการวางน้อยทีเดียวนะครับแต่ที่สำคัญคือตัวนี้ผม test แล้วเสียงดีจริงๆ นะครับ แล้วเดี๋ยวพอเวลาใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็ประกบกลับได้เลยครับ ครับผมประกอบกลับนะครับ แบบนี้ครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในรถกันครับว่าเสียงเป็นยังไง โอเคผมก็เข้ามาอยู่ในรถ Alphard Velfire คันนี้นะครับซึ่ง นี่ครับเราลดเสียงก่อนนะครับจากพวงมาลัยได้เลยคันนี้ก็ติดจอ Alpine นะครับรุ่น X009 ตรงรุ่นครับ ซึ่งเป็นตรงรุ่นหน้ากากใหญ่ของ Alpine มาเลยครับ ต้องบอกได้ว่าถ้าคนไม่ได้ชอบจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่มีงบจริงๆเนี่ยนะครับตัวนี้ นานๆติดทีหนึ่งครับเพราะว่าแพงมากทีเดียวตัวนี้ครับ นะครับ ก็แต่ได้ความเข้ารูปครับสวยงามนะครับแล้วงานติดตั้งของเราเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเราเน้นเรื่องของการเข้าช่องไม่เห็นอะไรเลยนะครับ แต่ผมจะไม่ดูระบบกล้องก่อนครับนี่ครับถ้ากล้อง360ครับที่เราติดตรงรุ่นของ Alpine คันนี้นะครับของ Alphard นะครับผมเข้าเกียร์ถอยนะครับ หน้าภาพก็จะขึ้นด้านหลัง เห็นรถเลยครับ มุม Bird Eye View ที่สำคัญคือคุณไม่ต้องมาเสียเวลาเซตอะไรเลยมัน Simulation ให้ตรงเพะเรียบร้อยครับ แล้วเห็นข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ กลับมาแบบเดิมนะครับ จะมีข้างหน้าให้ดูอีกแป๊บหนึ่งด้วยว่าข้างหน้าเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้ว ถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ผมกดไฟเลี้ยวซ้ายก็จะเห็นด้านข้างด้านซ้ายแบบนี้ นะครับ รวมถึงด้านข้างรถด้านหน้านะครับ แล้วนี่ครับด้านขวาครับ เห็นไหมฮะ กดเลี้ยวขวาก็จะเห็นด้านขวาบวกด้านหน้าด้วย นะครับ นี่ครับผมเปิดไฟเลี้ยวขวา นะครับ ก็สะดวกมากครับสำหรับคนที่ไม่ถนัดแล้วต้องการขับรถใหญ่ๆแบบนี้ครับ เห็นหมดเลยนะครับ โอเคแล้วเรามาฟังเสียงกันครับว่าชุด Groundzero เนี่ยเสียงเป็นยังไงนะครับ นี่ครับผมขอ test เสียงจากแผ่นปกติที่ผมใช้กันอยู่ นะครับ นอกจากคันนี้ฟังเสียงแล้วนะครับ ยังมีระบบ Mirror Link ด้วยนะครับ โอเคนี่ เสียงดีทีเดียวครับ นี่ครับ นี่ในการฟังจากตำแหน่งคนนั่งคนขับด้านหน้านะครับ เสียงดีทีเดียวครับคันนี้ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ก็คือมีระบบการปรับเสียงที่ ใช้ได้เลยนะครับในตัว นี่ครับ ระหว่างฟังไปนะครับ ผมก็จะกดเข้าไปให้ดู
朋友越来越多，
ครับ มีระบบ
但是寂寞并不因此而少一点。
Time Alignment ครับ
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
โอเคผมถึงว่าทำไมมันถึงเวทีนักร้องไม่ตรงนะครับ เพราะว่าผมเซตไว้ที่ preset 1 นี่ครับ
窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
ตอนนี้นักร้องอยู่นี่ละ ครับ ข้อดีของ Alpine ตัวนี้คือ set Time Alignment ได้
当然，
ผมก็เซต Memory 1 ไว้สำหรับคนขับนะครับ
寂寞并不代表空虚。在某些时候，
Memory 2 เนี่ยไว้ที่คนนั่ง VIP ด้านหลังนะครับ
避免不了的寂寞，可以赤裸裸的面对自己。
เดี๋ยวผมจะไปนั่งข้างหลังฮะให้ฟังว่าเสียงเป็นยังไง
想一想，
นะครับ
我曾经获得了什么，也要抽个空。
รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค แล้วผมก็มานั่งอยู่ในตำแหน่ง
也许
VIP ด้านหลังครับ
这就是我们
ซึ่ง
共同的悲哀吧。
นี่ครับก็ติดจอเพดานด้วยนะครับ ขนาดใหญ่ครับ
朋友，
ตัวนี้
真的希望
15 นิ้วให้เห็นสะใจกันไปเลย
有空来坐坐。
นะครับ
朋友，
โอเค เดี๋ยว repeat เพลงนี้อีกทีครับ
你是否？
ในตำแหน่งผู้บริหารครับที่ผมนั่งฟัง หลังจากที่ปรับ Memory 2 แล้วครับ เสียดายมากที่มุมมองกล้องนี่ แคบไปนิดหนึ่ง ผมว่า นั่งตรงนี้ตำแหน่งเหมือนใกล้เคียงเครื่องบ้านเลยทีเดียว จะลองถอยนิดหนึ่ง
朋友越来越多，
นักร้องอยู่แถวตรง
但是寂寞
ไหล่เบาะนี่นะครับ
并不因此而少一点。
จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องเป๊ะที่สุดนะครับ
屋子里如果没有朋友来，
แต่เอา
就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
คุณภาพเสียงที่ดี โฟกัสดนตรีได้ชัดเนี่ย ผมก็ว่าโอเคละ
窗外车水马龙，
ครับ แล้วลองดูครับทุกอย่างเข้าช่องมอง
我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
ไม่เห็นเลยนะครับ เหมือนเดิมหมดนะครับ แบบนี้เลย
当然，
โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูระบบ
寂寞
Mirror Link ครับ
并不代表空虚。
นี่ครับ ก็ผมมาอยู่ที่ด้านหลังครับขี้เกียจเดินไปข้างหน้าแล้วนะครับ ก็ใช้ระบบมือถือ ถ้าเป็นจอ Alpine เนี่ยเราก็ใช้ระบบ Mirror ได้เลยนะครับ อ่ะโอเค ลองเข้าดู YouTube ครับ
สักครู่นะเฮีย
นี่ครับ ก็มาที่ YouTube แล้วครับ ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้คุณภาพรวดเร็วว่องไวเหมือนจอ Android ครับ แต่ว่าก็ตอบโจทย์ได้ครับ กรณีคนต้องการจะลิงก์ระบบมือถือเข้าไปดูที่จอนะครับเอามือลงนิดหนึ่งนี่ครับ แล้วเห็นด้านหลังได้ด้วยครับ นะครับ ด้านหลังก็สามารถจะดูได้นะครับ YouTube อันนี้ นี่ครับ ดู YouTube ด้านหลังครับ Google Map อะไรพวกนี้ก็ได้หมดนะครับ อ่ะ ลองดูที่ Google Map ก็ได้ นะครับ เรานั่งอยู่ข้างหลังครับ แล้วก็เปิดจากมือถือก็ได้ครับ อันนี้พออนุโลมได้ครับ กรณีว่ารถคันนี้เป็นรถแบบที่เรามีคนขับรถนะครับ ก็ใช้งานแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็คือเข้า Google Map นะครับ เพื่อดูเส้นทางต่างๆนะครับ นี่ครับ ก็ถือได้ว่าถ้าใครใช้รถ Velfire รุ่นนี้นะครับ แล้วต้องการคุณภาพเสียงที่ ดีๆ สุดยอดนะครับ แล้วก็งบประมาณไม่สูงนะครับ รวมถึง แต่บอกตรงๆว่าสูงที่จอครับ จอแม่งโคตรแพงเลย จริงๆนะครับ แล้วผมหงุดหงิดนิดนึงด้วยว่ามันเขาเรียกว่า ระบบยังช้าไปนิดหนึ่งสำหรับผมนะครับ แต่ว่าก็ได้ความสวยงามจริงๆ นะครับ รวมถึง จอ Alpine ตัวนี้ครับ แล้วระบบกล้อง 360 นะครับ ในรถ Alphard Velfire นี้ก็ ดูชุดนี้ได้เลยครับนะครับ โอเค วันนี้ผมขอรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ